ไฟเตรียมขึ้นฐานนะครับ ทีมงานไผ่สีทอง สีทอง ไผ่สีทองนะครับ บนฐาน
ตอนนี้บั้งไฟอึ่งไข่ทำเวลาสูงสุด 390 คือกระรอกน้อย กับเรื่องจตุปัจจัย
ไผ่สีทองนะครับ
ส.ราชวงศ์เตรียมเคลื่อนพลเข้าฐาน โพเจริญ และกะทาง ส.พรพิมล บวกหนุ่มสะพานใหม่ 19 ไผ่สีทอง นำบั้งไฟมาร่วมแข่งขัน ทำการจุดถวยจุดถวาย ก่อยขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆ ได้หลายๆ เป้าหมายคือเลขที่ 138 เรียบร้อย กับผลงาน
มา 48 หามา
รอแต่จะดูนี่ละ
48 หา
รอ ขออนุญาตแล้วนะครับเนาะ ก็จะเงินไผ่สีทองจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป
มาลงเนาะเบาเลย
ไปลูกไปไปได้ไปได้ครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปได้เด้รุ่น
รุ่น เออมันไป เออ ขึ้นไปคุณขึ้นไป ไปไป
มันงวกเบิ่งราคาซื่อๆของยา
เออ
มันงวกเบิ่งราคาเพิ่น
นะครับวางหาอยู่บังเป้านะครับไผ่สีทอง
บ่มันงวกเบิ่งราคา เออเรือก็ทำเด้อ
เอา
องศาพ่อบนอได้เลย
รุ่นเบาครับรุ่นเบารุ่นโชครุ่นมานะครับ
เกิบ40 45
เปิดหัว
หางดี
หางดีนะครับไผ่สีทองนะครับรุ่น
ระดับเท่านั้น
นะรุ่นเลยครับ
คอยยกคอยเคลื่อนตัวกลับขึ้นมาหาพี่หาน้อง พอหรือไม่
โปรดติดตาม
หางเป็นยังตัวฟ้า อันดับแรกจะต้องหาให้เจอหาให้พ่อ กิ่งหนึ่งขางหนึ่งก็ยังดี
ดูนะครับไผ่สีทอง
เริ่มดิ้น เนื่องจากปลายหางที่ถือไฟไหม้นั้นขาดออกแล้วนะครับ มีน้ำหนัก กับตัวนี้กำลังดี185
185นะครับ
ผ่านไป
280ผ่านไป
ครับนะเบิกไปท่าน กับเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน กับเวลาในตัวนี้300ผ่านไป
300ผ่านไปครับ
นะ เบิกไป
มัน20เลยตอนนี้กับบ่ฮู้แล้วเบิ่งเอารถบ่แพ้ดอก
เหมือนกัน เดี๋ยว พ่อใหญ่แดงเอาหม่องป่องๆ นี่ละ ครับ ยังทำเวลา ตามลงมา ปึ้ม กับพี่น้อง แบบเวลาที่เฮ็ดได้ 350
350 ครับ ไผ่สีทอง
กระดาษสำ
บนฐานนะครับ ส.ราชวงศ์
เด้อแฟนเด้อเอ้ย เอ้ย แฟนแฟนเด้อ เกียรติที่มาตอนนี้ฝีมือลือซา แฟนถามหานำมาทุกไปไกลไกลสวยหนุน ตั้งแต่บนแฟนเก่าแฟนหลังแฟนยังคอยเชียร์เสื้อมือถือพาย หลายพันมือฝีมือเข้าท่าให้แข็งให้กล้าไปหน้าบ่เศร้า เบิ่งเอาเด้อแฟนทุกท่าน เบิ่งผลงาน ส.ราชวงศ์ มองมองไป เอามองมองไป ฝีมือนั้นประสบการณ์สูงส่ง ส.ราชวงศ์นามเดิมซื้อขายใหม่มันกันมา ราคาหน้าตามสุดต่ำ นั่นละทำให้เป็นตัวแปร อุ้ยเล่อุ้ย เอาไป
หลาย ขอให้งาน ส.ราชวงศ์จงโชคดีโชคหมาน สาม โอ้ย จ้าละวันครับ สอง ไป โอ้ย ไปงาน
พี่น้องของการเดินทางนะครับ ส.ราชวงศ์
ลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวน้องขึ้นนะครับ
จะเป็นไปที่ไปบ่ลื่นไปบ่คล่องเด้อจอย ไปบ่ลื่นไปบ่คล่องละ
โยกคอโจคอสู้ หัวเปิด เบรก
เริ่มโยก ยังนุ่มยังไหล หัวไปยังบ่แยก
ลุ้นโชคลุ้นหมานนะครับ ส.ราชวงศ์
หัวไฟยังบ่แยก การวางหาง เริ่ม ให้ความสนใจนำ ทางควรไปพร้อม วันยังติดตลอดครับเบื้องต้นได้มากสมัยเบิ่งกันไปหางดี
หางดีนะครับ ศ.ราชวงศ์ ราชวงศ์นะครับ
240ผ่านไป
240ผ่านไปนะครับ ศ.ราชวงศ์
คอยโยกคอยหมุนเบาๆ นี่ เบิ้งมองบ้านบ้านด้านขวานะครับกลางก้อนแล้วท่าน90ผ่านไป มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย จัดเย็นตลอดนะครับ ด้านขวาของต้นยูคานี่ บักนายออกจากคนนี้เดี๋ยวนะ ออกนะ ครับผม ลงปองพอดีเด้อ ด้านขวาของต้นยูคานี่งาเนื้อออกมานี่ เทิงนกบินนั่นเทิงนกสองตัวนั่น นั่นเทิงนกนั่น เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
นี่ไม่จีดีเนี่ย นี่
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
อย่าบังอย่าบังว้ายยังมีอีกอยู่บ่อยู่นี่อย่าบังอย่าบัง
บายใจได้ ตามลงมา เติม กับพี่น้องแฟนบันแด ทำได้360
360วินาทีนะครับทีมงาน
ครับ
ศ.ราช
อ้าว